พอเราเห็นของคุณกรณ์ได้4เนี่ย มันมีความหวังเนาะ
4นี้สะท้อนว่าปัญหาเยอะนะครับแต่ว่าโอกาสยังมีไปหยิบหนังสืออีกเล่มหนึ่งที่มีอยู่ที่บ้านแล้วก็ไม่ได้อ่านมาสักพักหนึ่งแล้ว ออกมาใน ช่วงปีใกล้ๆเคียงกันนะครับ ประมาณ 2012 ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยเขียนโดย นักวิเคราะห์ท่านหนึ่งชื่อรูเชียชามาเคยทำงานอยู่ Morgan Stanley นะครับ หนังสือของเขาเนี่ยชื่อ Breakout Nation คือไปอีกมุมหนึ่งนะครับก็คือพูดถึงปัจจัยแล้วก็เหตุผลที่มาของประเทศที่ติดลม ประสบความสำเร็จในการพัฒนา เขาบอกว่ามันไม่มีความเชื่อมโยงหรอก ระหว่างประวัติศาสตร์กับ สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต ก็อาจจะเป็นเพราะว่าเขาเป็นนักวิเคราะห์ที่อยู่กับตลาดทุนนะครับอยู่กับภาคธุรกิจในยุคสมัยปัจจุบันเนี่ยมุมมองของเขาเนี่ยก็จะมอง อิงกับ business cycle มากกว่า รอบหนึ่งมันไม่เกิน 5 ปี ในการทำงานวิเคราะห์เนี่ยเราจะสามารถประมาณการได้อย่างมากไม่เกิน 2 รอบในอนาคตก็คือ 10 ปี มันมีหลายปัจจัยนะครับที่อาจจะ เปลี่ยนแปลงได้